Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me.
สวัสดีครับผมอยู่กับผมอีกแล้วเนาะกับช่องช่างเนส Channel นะครับผมนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาซ่อมบอร์ดแอร์นะครับผม เนาะก็จะเป็นบอร์ด อ่าตัวนี้เป็นบอร์ดของ Panasonic นะครับเพื่อนๆ แอร์ขนาด สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน บี ที ยู นี่แหละจำไม่ได้ละนะครับก็ อ่า ก็ได้ไปตรวจเช็คให้ลูกค้ามานะครับผม ก็คือตรวจเช็คคร่าวๆนะครับก็ดูในส่วนของฟิวส์เนาะ เห็นฟิวส์มันขาดอยู่นะครับก็เลย เสนอลูกค้าว่าต้องซ่อมบอร์ดตัวนี้นะครับผมเนาะ ผมช่างเนสก็เลยถอดบอร์ดออกมานะครับเพื่อจะลองซ่อมดูนะครับว่ามันจะ ซ่อมได้ไหมเนาะมันจะเสียจุดไหนนะครับเดี๋ยวเราจะทำการตรวจเช็คแล้วก็ลองซ่อม นะครับวันนี้ก็จะมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆที่ มีใจรักในด้านอิเล็กทรอนิกส์เนาะในด้านการซ่อม อะไหล่อิเล็กทรอนิกส์แบบนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะก็ตอนนี้ก็คือฟิวส์มันขาดนะครับเพื่อนๆดูยังไงว่าฟิวส์ขาด เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะถอดให้ดู เนี่ยฟิวส์มันจะขาด ดูในกระบอกกระบอกฟิวส์ตรงนี้นะครับผมที่เป็นกระจกตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมัน เห็นไหมครับเพื่อน อาการแบบนี้คือฟิวส์ขาดนะครับแล้วก็ ขาดในลักษณะของ โหลดที่ช็อตการรุนอย่างรุนแรงด้วยนะเนี่ยสามารถวิเคราะห์ได้เลยนะครับดูลักษณะการขาดของฟิวส์นะครับเพื่อนๆถ้ามันขาดแบบดำๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆหมายถึงโหลดช็อตแบบ ชนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนี่ยช็อต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าขาดแบบ อ่าไม่มีรอยระเบิดแบบนี้ ก็อาจจะ ช็อตแต่ไม่เยอะนะครับเพื่อนๆเนาะโหลดอาจจะช็อตแต่ ยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะตอนนี้นี่ช็อตอย่างรุนแรงเลยนะครับอันนี้ก็คือแนวทางการวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะลงมือซ่อมนะครับเพื่อนๆเราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับ ภาคการทำงานของ แผงวงจรก่อนนะครับแผงวงจรนะครับจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับนะครับเพื่อนๆก็คือ อ่าเป็นภาคเนาะภาคเขาเรียกว่าเป็นภาคกาวร้อนกับกาวเย็นนะครับเพื่อนๆ กาวร้อนคือยังไงนะครับ กาวร้อนก็หมายความว่า ฝั่งนี้เวลาเรา เอามือไปจับเอามือไปสัมผัสมันจะเกิดไฟดูดนะครับเพื่อนๆเนาะก็คือชุดทางฝั่ง capacitor ตัวใหญ่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ ฝั่งที่ผลิตไฟ เอ ซี เข้ามาเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ผ่านฟิวส์นะครับ เขาก็จะถูกการ rectify นะครับด้วยไดโอด bridge ตัวข้างล่างนี้นะครับเพื่อนๆ เนาะเพื่อมาจ่ายให้ตัว capacitor ตัวใหญ่นี้นะครับ ตัวใหญ่นี้ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับเพื่อนๆในส่วนนี้เขาจะเรียกว่าเป็นฝั่งกาวร้อนนะครับดูจากลายวงจรก็ได้เพื่อนๆเนี่ย เขาจะตีเส้น บ่งบอกชัดเจนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย ตัวนี้คือกาวร้อนนะครับเพื่อนๆกาวเย็นคือตรงไหน กาวเย็นก็คือไฟนะครับ ไฟที่ ออกจากหม้อแปลงตัวนี้นะครับเพื่อนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยออกจากหม้อแปลงก็จะผ่านพวก capacitor พวกไดโอดเล็กๆพวกนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย จ่ายไปเลี้ยงเลี้ยงอะไรนะครับ ก็เลี้ยงพวก ไอ ซี Controller นะครับเนี่ยพวก ไอ ซี ซี พี ยู นะครับเนี่ยพวก ไอ ซี Memory ต่างๆพวกนี้ เขาเรียกว่าเป็นฝั่งกาวเย็นนะครับเพื่อนๆแรงดันไฟนะที่ออกจากหม้อแปลงตัวนี้มันก็จะเป็นไฟแรงดันต่ำนะครับเพื่อนแรงดันก็จะมีประมาณห้าโวลต์ สิบห้าโวลต์ ยี่สิบโวลต์ก็แล้วแต่ ลายวงจร ที่ทางผู้ผลิตเขาออกแบบมานะครับเพื่อนเนาะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อน ในตอนนี้เนาะฟิวที่มันขาดอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อน มันขาดอยู่ฝั่งกาวร้อนนะครับนั่นก็หมายความว่าขาดอยู่ฝั่งไฟบ้านหรือไฟ เอ ซี นั่นเองนะครับเราจะเช็คยังไงนะครับ เราก็ต้องหงายหงายบอร์ดดูนะครับว่าไดโอด bridge มันมันอยู่ตรงไหน เราจะทำการตรวจเช็คไดโอด bridge ก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นหัวใจหลัก ของภาคจ่ายไฟเลยนะครับเพื่อนๆถ้าไดโอด bridge มันช็อต หรือ capacitor หรือพวกหลังจากไดโอด bridge ตรงเนี้ยมันช็อตอะฟิวส์มันก็จะขาดนะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราจะมามาตรวจเช็คกัน เราจะใช้มัลติมิเตอร์นะครับตั้งย่านที่ ย่านติดๆก็ได้เนาะ ย่านของการวัดเสียงนะครับย่านนี้นะครับเพื่อน เห็นไหมเขาเอาไว้เช็คการ ขาดของลายวงจรอะไรทำนองนี้นะครับเพื่อนเนาะ เนาะเราจะทำการวัดไปที่ขา ของไฟ เอ ซี ก็คือไฟบ้านเข้านั่นแหละครับผมมันอยู่ขาไหนเดี๋ยวเราลองไล่ดูนะครับ เพื่อนๆก็ลองไล่จากไดโอด bridge ก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม ไดโอด bridge มันก็จะมีลักษณะ สัญลักษณ์นะครับมันก็จะมี สัญลักษณ์เป็นตัวหนอนนะครับเพื่อนๆเนาะน่าน่าจะเห็นนะครับนี่นะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือขา ทางฝั่งไฟเข้านะครับ อีกฝั่งมันก็จะเป็น ฝั่งขาออกนะครับก็จะเป็น เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบนะครับ เนาะ เราจะไล่จากตรงนี้ไปนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ จากขานี้เนาะมันก็จะผ่าน L ก่อนนะครับเห็นไหมยึกยึกเนี่ยครับผม ผ่าน L นะครับเพื่อนๆก็ไล่ตามลายวงจรไปนะครับมันไปตรงไหนนะครับเพื่อนๆ ไปในลายวงจรตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ นี่เนาะก็มาตรงนี้นะครับ อ่ามาประจบอยู่ที่ตรง C ตัวนี้นะครับผม เพื่อนๆก็ลองพลิกบอร์ดดูนะครับผมอ่าเห็นไหม มันมาอยู่ตรงนี้ก็คือตัวเสียบนะครับเป็นซ็อกเก็ตเสียบ ตัวบอร์ดอยู่นะครับเพื่อนๆ ขานี้นะครับก็จะเป็นไฟเข้าที่หนึ่งขาละใช่ไหมครับก็สมมติว่าเป็น neutral แล้วกันเนาะ อีกขามันก็จะเป็นลายนะครับลายก็คือเส้นที่มีไฟนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลอง อ่า ไล่จากไดโอด bridge ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ไดโอด bridge ตรงนี้นะครับผ่าน L ใช่ไหมครับนี่นะ ผ่าน L มาปุ๊บใช่ไหมครับ ลายวงจรนี้มันผ่านอะไรผ่าน R ไม่น่าจะใช่นะครับแต่มันก็ผ่านอยู่นะแต่ว่ามันไม่ใช่ทางไฟหลักที่มันจ่ายเข้านะครับเพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ อันนี้สัญลักษณ์เหมือน jumper นะครับเนี่ยเดี๋ยวลองพลิกดูก่อน อ่าเห็นไหมมันเป็น jumper นะครับเพื่อน jumper ก็หมายความว่าเขาจะใช้ลวดนะครับ จัมป์นะครับระหว่างขานี้ออกมาขานี้นะครับเพื่อน เนาะ นั่นก็หมายความว่าตรงนี้นะครับเพื่อน ผ่าน jumper มันก็กระโดดมาตรงนี้นะครับ กระโดดตกตรงนี้ลายวงจรมันก็จะวิ่งมาตรงนี้นะครับเพื่อนเนาะ ผ่านฟิวนี่เห็นไหมครับฟิวตัวที่มันขาดอยู่นะครับเพื่อนๆ ผ่าน ผ่านฟิวเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมาประจบอยู่ที่ตัว รีเลย์นะครับเพื่อนๆเห็นไหมนี่ ประจบอยู่ที่รีเลย์เราจะทำการวัดที่ตัวไดโอด bridge เลยนะครับ ตั้งย่านติดๆนะลองวัดดูนะครับ วัดหนึ่งขานะครับ อืมเห็นไหมตัวนี้โหลดช็อตอยู่ช็อตแบบรุนแรงเลยนะ นะ ศูนย์จุดเก้า โอห์มเลยนะครับเพื่อนๆเนาะเกือบจะศูนย์ศูนย์เกือบจะศูนย์โอห์มเลยเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมจะลอง ถอดไดโอด bridge มาวัดข้างนอกดูนะครับเพื่อนๆเนาะ ก็ทำไม่ยากนะครับก็ฟอกตะกั่วเข้าไปก่อนนะครับเพื่อนๆฟอกตะกั่วลงที่ขาของไดโอด bridge ทั้งสี่ขาเลยนะครับ เพื่อที่มันจะได้ถอดง่ายนะครับเพื่อนๆฟอกไปเลยแบบนี้นะครับผม ปกติแล้วการวัดไดโอด bridge เมื่อกี้ปกติมันจะต้องไม่ช็อตนะครับเพื่อนๆมันจะต้องไม่ดังเลยนะครับเมื่อเราทำการวัดนะ นี่นะครับผมจะละลายแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆถ้ามีที่ดูดตะกั่วก็ใช้ที่ดูดตะกั่วนะครับ เนาะ เห็นไหมเนี่ย ละลายละลายนี่ออกหมดละ อืม อ่านะครับผมผมก็ได้ถอด ไดโอด bridge ออกมาแล้วนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะทำการ วัดดูอีกครั้งนะครับ ว่ามันจะเสียหรือไม่นะครับเพื่อนเนาะ อ๋อวัดสองขานะครับ ขานี้กับขานี้ก่อน อ่าเห็นไหมช็อตช็อตจริงๆเพื่อน เพื่อนเพื่อนก็ลองสลับมิเตอร์ดูนะครับ สลับสายมิเตอร์ดูอีกทีเพื่อความชัวร์นะครับ อ่าเห็นไหมช็อตจริงๆ สองขานี้นะครับเป็น ฝั่งของไฟเข้านะครับ ก็คือไฟ เอ ซี นะครับเพื่อนอีกฝั่งมันก็จะเป็นขาไฟออกนะครับนะครับ ก็จะเป็นไฟ ดี ซี หรือไฟสามร้อยโวลต์นั่นเองนะครับเพื่อนๆ เราจะทำการวัดดูนะครับผม ตั้งย่านติดๆนี่แหละครับผมวัดดูเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไง นะครับไม่มีเสียงนะ สลับมิเตอร์นะครับผม สลับมิเตอร์ดู ไม่มีเสียงนะเนี่ยปกติมันจะต้องไม่มีเสียงแบบนี้นะครับเพื่อนๆเมื่อนะเมื่อเพื่อนๆปรับ โหมดของมิเตอร์นะครับผมไปที่โหมดของการวัดไดโอด bridge เนี่ยครับ การวัดไดโอดเห็นสัญเห็นสัญลักษณ์ของไดโอดไหมเนี่ย มันจะต้อง ขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับเพื่อนๆหรือเพื่อนๆมี มัลติมิเตอร์แบบเข็มนะครับมันจะเข็มมันก็จะขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะอันนี้มันก็จะ แสดงในลักษณะของ ตัวเลขดิจิตอลนะครับเพื่อนๆดูนะดูดูดู จับหนึ่งขา นะเห็นไหม ศูนย์จุดห้า นะครับเพื่อนๆ เนาะพลิกมิเตอร์ดูนะครับมันจะต้องไม่ขึ้นนะครับมันจะต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อ่าเห็นไหม อันนี้คือฝั่งขาออกดีแน่นอนแต่ฝั่งขาเข้าเสียนะครับก็คือไดโอด bridge ตัวนี้เสียแน่นอนนะครับเพื่อน มาพูดถึงไดโอด bridge นะครับเพื่อนไดโอด bridge จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับผมอันนี้จะเป็นชิปนะครับเพื่อนเดี๋ยวลองดูบอร์ดนี้เนาะบอร์ดนี้นี่เป็น บอร์ดของภาคจ่ายไฟของจานดาวเทียม พี เอส ไอ นะครับเขาจะใช้เป็นไดโอดนะครับไดโอดแบบนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนนะครับเพื่อนๆ เนาะเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของไดโอดเหมือนกัน นะครับข้างในนี้มันก็จะเป็นไดโอดสี่ตัวเหมือนกันนะครับผมเนี่ยที่อยู่ในชิปนี้นะครับผม แต่เขาทำให้มันอยู่ในเป็นชิปเฉยๆนะครับ ถ้าเป็นตัว ข้างนอกมันก็จะเรียงแบบนี้นะครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นไดโอด bridge เหมือนกันนะครับผม เนาะ หรืออีกตัวนะครับอีกตัวที่คุ้นเคยกันเลยนะครับที่เห็นตามท้องตลาดเลยก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อน อันนี้คือไดโอด bridge นะเนี่ย มันจะเป็นลักษณะสี่ขา ปาดหัวตรงนี้ด้วยเนี่ยอันนี้คือขั้วบวกนะครับเพื่อนๆเนี่ย อ่านะครับเมื่อเราถอดไดโอดตัวที่เสีย ออกมาแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวใหม่นะครับเพื่อนๆ เนาะ ตัวใหม่มันจะ ไม่เหมือนกับตัวที่เป็นชิปนะครับเพราะว่าผมหาอะไรตัวที่เป็นแบบชิป เหมือนตัวเดิมไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่า มันหมดสต็อกนะครับเพื่อนๆก็ต้องใช้ ไดโอดบิดที่เป็นลักษณะนี้ใส่แทนนะครับเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวจะทำการวัดตัวที่มันดีให้เพื่อนๆได้ดูก่อน เนาะตั้งย่านที่ติดๆเหมือนเดิมนะครับผม เนาะ ทำการวัดไฟทางฝั่งขาเข้าก่อนนะครับก็คืออ่าฝั่ง เอ ซี นะครับเพื่อนๆดู สัญลักษณ์นะครับบวก แล้วก็ เอ ซี นะครับแล้วก็ลบนะครับ สองขานี้เป็นฝาเป็นขาไฟเข้านะครับเพื่อนๆก็ใช้มิเตอร์วัดดูนะครับมันจะต้องไม่มีเสียงแบบนี้นะครับเพื่อนๆเมื่อสลับขั้วมิเตอร์นะครับ อ่ามันก็ต้องไม่มีเสียงนะครับผมเนาะ อีกฝั่งนะครับฝั่งขาออก บวกลบ อ่าก็ต้องไม่มีเสียงนะครับเพื่อนๆ อ่าเมื่อทำการปรับมัลติมิเตอร์นะครับไปที่ตำแหน่งการวัดไดโอดเนาะ วัดดูมันก็มันจะต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับผม ไม่ขึ้น ครั้งนี้มันต้องขึ้น อ่าเห็นไหม แบบนี้คือ ไดโอดบิดดีนะครับผมเนาะมันไม่เหมือนตัวนี้ตัวนี้นี่วัดแล้วก็อ่าดังติดเลยนะครับผมเนาะ ปัญหาก็คือตรงนี้ ผมหาเป็นแบบชิป แบบชิปเป็นแบบเดิมแบบนี้ไม่ได้เนาะผมจะใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับเพื่อน อ่าก็ดูในลักษณะของพื้นที่นะครับ ว่ามันสามารถสอดตัวไดโอดบิดตัวนี้ไปได้ไหมเนาะ ก็ดูจากน่าจะตรงนี้น่าจะได้นะครับเพื่อนข้างของฟิวส์ตรงนี้นะครับ เนาะ อันนี้เนี่ยผม mark mark หมาย อ่า mark เพื่อจะเจาะรูของตำแหน่งขาไว้แล้ว นะครับเพื่อนๆดูเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้ดอกสว่านเล็กๆนะครับเจาะตามรูตรงนี้นะครับเพื่อนๆสี่รูเลยเนาะแล้วก็จะสอดไดโอดบิดจากอีกฝั่ง เข้ามานะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวขอตัวไปเจาะก่อน อ่าเห็นไหมครับ อ่าผมได้เจาะเป็นรูละเนี่ยสี่รูนะครับเพื่อนเดี๋ยวลองสอดดูนะครับ อ่าเมื่อเราไม่มีอะไรเราก็ต้อง ดี ไอ วาย พลิกแพลงตามหน้างานแบบนี้แหละครับผม อ่าชีวิตของ ช่างบ้านนอกนะครับเพื่อนๆเนาะนี่เห็นไหมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อน อ่า แบบนี้เลยเห็นไหมนี่สวยงามนะครับเพื่อน เดี๋ยวก็จะใช้สายไฟนะครับ จ้ำนะครับ จ้ำไปหาแต่ละขาแต่ละที่นะครับเพื่อนๆเนาะ ดูจากรูปนะครับ ตรงไดโอด bridge ตรงนี้นะครับเพื่อนเห็นไหมที่มันเป็น ตัวตัดตรงนี้นะครับเป็นมันเป็นแหว่งตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือขั้วบวกนะครับนะครับก็คือฝั่งนี้เป็นขั้วบวกผมก็จะ จ้ำจากขานี้นะครับ วิ่งมาเข้าที่ ขั้วบวกของ capa ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะ อันนี้เป็นไฟ เอ ซี ผมก็จะจ้ำจากขานี้นะครับ วิ่งเข้ามาตรงนี้เลยนะครับผมเนาะ อันนี้เหมือนกันนะครับสองขากลางเนาะอีกฝั่งผมก็จะจ้ำจากขานี้ มาถึงขานี้เลยนะครับเพื่อนๆอีกฝั่งขั้วลบผมก็จะจ้ำขานี้นะครับวิ่งมาเข้าที่ขั้วลบของ capacitor ตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆไม่งงเนาะ อ่ะนะครับเพื่อนๆมาต่อกันนะครับผมตอนนี้ก็ได้จ้ำในส่วนของไดโอด bridge นะครับจ้ำสายต่างๆไปอ่าไปเข้าที่ขั้วต่อของเขานะครับเพื่อนๆเนาะนะครับขั้วบวกของไดโอด bridge นะครับวิ่งเข้ามามาเข้าที่ capa นะครับ ตรงสัญลักษณ์บวกตรงนี้นะครับก็คือขั้วบวกของ capacitor ตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆขั้วลบนะครับขาสุดท้ายของไดโอด bridge นะครับก็วิ่งเข้ามาที่ ขั้วลบของ capacitor ตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆ สองขากลางเป็น ขาของ input เนาะก็คือขาของไฟ เอ ซี นะครับผม ขาหนึ่งก็วิ่งเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับทางฝั่งไฟเข้าเนาะที่เป็นรูปตัวหนอนตรงนี้นะครับเพื่อนหนึ่งขาอีกหนึ่งขานะครับก็วิ่งเข้ามาที่อีกฝั่งนะครับผม เนาะสีแดงนี่ผมแทนด้วยไฟ เอ ซี นะครับผมสีขาวนี่ผมแทนด้วยไฟ ดี ซี นะครับเพื่อนๆไม่งงนะครับเนาะ นะครับเมื่อเราได้แบบนี้เนาะเราก็ดูว่าเราบัดกรีอะไรอ่ามันติด ขาอะไรมันแตะถึงกันไหมนะครับผม การบัดกรีนี่มันแตะถึงกันไหมอะไรทำนองนี้นะครับเช็คดูให้มันอ่าเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมบอกกับเพื่อนๆทุกคลิปเลยว่าก่อนจะทดสอบนะครับระบบไฟ เอ ซี หรือพวกอุปกรณ์ switching พวกนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องมีหลอดไฟในการถ่วงหลอดแทนฟิวส์นั่นเองนะครับเพื่อนๆเนาะจะมันจะช่วยในการ วิเคราะห์อาการเสียของบอร์ดได้นะครับว่ามันช็อตอยู่หรือไม่เนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการ save อะไหล่นะครับเพื่อนๆเนาะ ถ้าเรา ขืนบัดกรีเอาฟิวส์ตัวใหม่ใส่เลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดพวกโหลดต่างๆมันยังช็อตอยู่นะครับผม พวกอะไหล่ที่เราเปลี่ยนไปมันจะเสียหายทั้งหมดเลยนะครับหรืออาจจะลามไปถึง ไอ ซี พวกพวก ไอ ซี controller พวกนี้อาจจะเสียเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆ ของแบบนี้ไม่แน่ไม่นอนเนาะ เราจะต้องใช้หลอดในการถ่วงก่อนนะครับเพื่อนถ่วงแทนฟิวส์เลยนะครับเห็นไหมเนี่ยเป็น สัญลักษณ์ของฟิวส์นะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับผม ไม่ยากเนาะเพื่อนๆอาจจะบัดกรีตรงตรงหน้าปิ้นเลยก็ได้หรือจากข้างล่างเนาะถ้าเพื่อนๆบัดกรีตรงหน้าก็ ขานี้นะครับสองขานี้นะครับผมเนาะบัดกรีแทนต่อเป็นวงจรอนุกรมแทนฟิวส์นั่นแหละครับผมเนาะ ผมจะต่อจากข้างหลังบอร์ดมันง่ายดีนะครับ ตรงนี้เนาะ บัดกรีไปเลย อ่าหนึ่งขานะครับ เห็นไหมเนี่ยฟิว ผ่านฟิวมาก็มาอีกหนึ่งขานะครับ ก็บัดกรีไปเลยเนี่ยเห็นไหม จากนั้นนะผมจะใช้ไฟบ้านนะครับอันนี้เป็นปลั๊กไฟนะครับเพื่อนเนาะ บัดกรีเข้าไปที่ตำแหน่ง neutral นะครับ neutral ก็คือข้อนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม ที่มันออกมาจาก L ที่ผมบอกกับเพื่อนๆเนาะเนี่ย จนวิ่งมาตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมผ่านฟิวส์ก็คือต้องเราต้องบัดกรีตรงนี้หนึ่งขานะครับเพื่อนๆ อ่า อีกขาไปไหนนะครับเราก็ดูนะครับ จากตรงนี้ใช่ไหมครับ ผ่าน L มาวิ่งมาใช่ไหมครับวิ่ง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 มา ก็คือมาเข้ากับปลั๊กตัวนี้นะครับเพื่อนเห็นไหม ซ็อกเก็ตตรงนี้ เราก็บัดกรีเข้าไปเลย โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นก็ทำการเสียบปลั๊กดูนะครับแล้วก็ดูในส่วนของหลอดไฟดูนะครับว่าจะเป็นลักษณะไหนนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าหลอดไฟมันสว่างจ้าเลยนั่นก็หมายความว่ายังมีโหลด ไม่ว่าจะเป็นหลังไดโอดบิดหรือก่อนหน้าไดโอดบิดเนี่ยมันยังเสียอยู่นะครับเพื่อนๆลองก็ ต้องต้องลองดูนะครับเพื่อนๆเนาะเสียบปลั๊ก อ่าเห็นไหม หลอดไฟมันสว่างแวบเดียวแล้วก็ดับไปนะครับ นั่นก็หมายความว่าเรามาถูกทางแล้วเพื่อนๆตัวนี้โหลดไม่ช็อตแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมดู แอล อี ดี ก่อน แอล อี ดี ไม่ติดนะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวลองกดสวิตช์ก่อน ดูเหมือนว่า บอร์ดตัวนี้มันจะมีสวิตช์หน้าเครื่องด้วยเดี๋ยวลองดูก่อน พลิกบอร์ดดูนี่ครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยสวิตช์หน้าเครื่อง กดดูแล้วเป็นยังไงลองกดดูก่อน อ่าเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆดีละ อ่าสถานะของหลอด แอล อี ดี นะครับติดขึ้นมาละ ปิดเปิดปิดเปิดอ่า ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือเรามาถูกทางละเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถถอด ในส่วนของหลอดไฟออกเลยนะครับแล้วก็ใส่ฟิวส์ตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะ แบบนี้นี่ไม่ช็อตแล้วนะครับเพื่อนๆ ถอดปลั๊กออก ผมจะถอดหลอดไฟออกละนะครับ เพราะว่าไม่มีโหลดช็อตแล้วนะครับเพื่อนๆ อ่าถอดหมดเลย อ่า เดี๋ยวผมหาจะหาฟิวส์นะครับมาใส่ก่อนนะครับเพื่อนๆนี่ได้ละนะครับผมการใส่ฟิวส์นะครับก็ดูใน ขนาดตรงนี้นะครับมันจะมีบอกนะครับเพื่อนๆก็ให้ใส่ตามที่เขาระบุด้วยนะครับผมอย่าใส่เกินนะถ้าถ้าว่าเพื่อนๆใส่ขนาดแอมป์เกินเผื่อมันช็อตอะไรมันจะไม่ขาดนะครับฟิวส์มันจะไม่ขาดเนาะ เห็นไหมตัวนี้ ห้าแอมป์นะครับห้าแอมป์สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ฟิวส์ตัวใหม่นี้ก็ห้าแอมป์เหมือนกันนะครับเพื่อนๆใส่ได้นะครับ ใส่เข้าไปเลย นี่โอเคนะครับเดี๋ยวลองดูกันอีกทีนะครับเพื่อนๆ เนาะ เสียบปลั๊กเลย ชวบ อ่า แอล อี ดี ติดละเห็นไหม กดปุ่ม โอเคใช้งานได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะทำการวัดไฟนะครับทางฝั่งกาวเย็นตรงนี้นะครับผม ที่มันออกจากพวกหม้อแปลงตรงนี้มาแล้วนะครับผม ถูกลดแรงดันมาเป็น แรงดันต่ำพวกคาปาตรงนี้นะครับเพื่อนเนี่ยเล็กๆตรงนี้นะว่าไฟมันออกกี่โวลต์นะครับเพื่อนๆเนาะ ก็ตั้งย่านมิเตอร์นะครับไปด้านการวัดไฟ ดี ซี นะครับเพื่อนๆเนาะ ลองวัดดูนะครับ ตัวนี้เป็นคาปานะครับคาปาตัวเล็กๆลองวัดดูเนาะ อ่าเห็นไหมสิบสองโวลต์นะครับเพื่อนๆ อ่า ในกล้องมันเห็นหรือเปล่านี่ เนี่ยเห็นไหมสิบสองโวลต์นะครับ เดี๋ยวดูคาปาตัวเล็กๆอีกตัวว่ามีไฟเท่าไหร่ สิบสองโวลต์เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ด้วยนะครับว่าดูไฟว่ามันมีกี่โวลต์ อ่าตัวนี้หกโวลต์นะครับเพื่อนๆเห็นไหม อ่านะครับ ก็คือโอเคละนะครับผมสมบูรณ์แบบ ก็อย่างที่ผมบอกกับเพื่อนๆเนาะถ้าแรงดันไฟนะครับที่มันออกมาจากขดลวดตรงนี้แล้วนะครับผมหม้อแปลงตรงนี้มันก็จะผ่านการ rectify การลดแรงดันต่างๆนะครับเพื่อเป็นไฟแรงดันต่ำๆสิบสองโวลต์ห้าโวลต์บ้างยี่สิบโวลต์ยี่สิบโวลต์บ้างก็แล้วแต่ทางผู้ผลิตบอร์ดเขาออกแบบวงจรมานะครับเพื่อนเนาะเดี๋ยวจะลองหา รีโมทมาลองกดดูนะครับเพื่อนๆว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมว่ามันสามารถสั่งการผ่าน ตัวรับสัญญาณรีโมทตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวลองหารีโมทก่อนนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับผมผมก็ได้ไปหารีโมทมาละนะครับเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวทำการกดดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆเนาะ กดเปิด อ่าเห็นไหมติดละ กดลดอุณหภูมิต่างๆ ก็สามารถทำงานได้นะครับ อ่า โอเคนะครับ แบบนี้ถ้าเพื่อนๆนำไปต่อพวกมอเตอร์คอยล์เย็นนะครับพวกอุณหภูมิต่างๆบอร์ดมันก็จะสามารถทำงานได้นะครับเพื่อน เนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการตรวจเช็คการซ่อมบอร์ด switching บอร์ดแอร์บอร์ด ทีวีนะครับหลักการก็จะเป็นแบบเดียวกันหมดนะครับเพื่อนๆเนาะที่ใช้ระบบ switching เป็นแบบนี้นะครับผมแนวทางตรวจเช็คก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปประยุกต์เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับเพื่อนๆเนาะคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์กับคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับเนาะแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะว่าผมช่างเนสจะพาเพื่อนๆไปทำอะไรต่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ